เฮ้ย
มาแล้
นายต้องเอาหมูไปวางเหรอนายต้องเอาหมูไปจ่อ
ว กดอะไรนะโอเคกด F ดู
โอ้ย
กด F ใช้ไปใส่
ว้าว
กด F ไอ้เหี้ย
เอ้านี่
เออ
<laughs>
ห่วยเอ้ยได้หมู
นายต้องเอาหมูไปวางแน่เลย
หมูวางอันนี้อะไรอะ
เนี่ยมี
เดี๋ยวนะ
ถังแก๊สเหรอ
นี่ด้วย
คือท่านเดินได้เว้น
ใส่ว่าแลนจูผีด้วยตัวแบบนี้เดี๋ยวมันปีนขึ้นมาได้ไหมเฮียยาเลย
เฮ้ยอะไรอ่ะมันมีช่องอะไรด้วยอะ
เออลงไปเล่น
อะไรเว้นอะไร
อย่างมึง
ผมกดผิด
ไอ้เหี้ยตกใจหมดเลยอะ
<laughs> หวังว่าจะไม่เกิดอะไรขึ้นหรอกมั้งแล้วมาให้เราทำอะไรก่อนนะ
นั่นดิ
เพราะอีเวนต์มันให้หยิบหมูเหรอ
อะไรอะ
เนี่ยมันให้เราหยิบหมูนะมีขี้หมูด้วย
เออ ต้องไปทางไหนวะ
คุณต้องการกุญแจกรงขัง2
มันโดดลงไปไม่ได้
ต้องหากุญแจก่อนแล้วเหรอกุญแจชั้นบนไม่มีเหรอ
มันลงไปได้ไหมตรงนี้
แจ แจกันแล้วครับ
ลงไม่ได้
อ่า
ลงได้ลงได้
นี่เหรอ
นี่เอาเว้นเนี่ย
เอากดไหนอะกดอะไรอะ
กด C กด C
กด
เอ้ย
ลงเลย
อ๋อ
เชื่อผมว่าไอ้ผีด่านนี้มันต้องมุดท่อได้แน่เลย
เออ
อุ้ย
อุ้ย
เหี้ยอะไร
ไปมาถึงทางแล้วมาถึงทางแล้วมาถึงทางแล้วมุดต่อมุดต่อ
สุวิสัยสุวิสัย
อ๋อหูตัวอ่อนกายบ่อันนี้โอ้ชิต
ไปไหนอะครับ
อุ๊ยตกใจหมดที่เป็น
ผมก็ไม่รู้อะ
ไอ้ตรงร่องเมื่อกี้
อุ้ยไอ้เหี้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงอยู่ตรงเนี้ยไอ้เหี้ยนี่ผีอยู่ตรงเนี้ย
มีต้องทำนี่ให้กินกินกินแล้วมันก็กินไอ้เหี้ย
เฮ้ย บุกคาม ไอ้เหี้ย
เนี่ยแล้วกุญแจไปไหนวะเนี่ยมันไม่มันต้องเปิดผีก่อนหรือเปล่าให้เราหากุญแจให้เรา
มานี่นี่ตบตบตบหัวมันเอ้าลงหัวมัน
เข้าไปเลยเข้าไปเลย ต้องขึ้นไปหามันข้างบนเลย
เหี้ย
เออ
เอ้าวาบแล้ว
นี่ได้เวลาหากุญแจแล้วเนาะ
มันอยู่ไหนกัน
อ๋อกระตุกกระตุก
มันเปิดไฟสายหมดเลยว่ะเออได้
เฮ้ยเป็นมันน่ากลัวผีเหี้ย
หน้าแตงไอ้นี่ไงไปทางนี้ต่อนี่
เฮ้ยไปทางนู้นต่อไปทางนู้นต่อ
เอามา
ตายเป็นตายเป็นไป
ไอ้เหี้ยนำบอกเป็นนำ
ตาย ตุ่มเปิด
นี่เก็บได้ป่ะเนี่ยนี่เก็บมาได้ดิเฮ้ยตัวอยู่
อุ้ยเหี้ย
อะไรวะ
ตัวหนูเวน
เหี้ย เปิดประตูไหม
จะเปิดได้เนี่ยอ๋อ จะเปิดซ้ำทำไมวะ
<laughs> เอ้าไขประตูห้องเดียวกัน
นี่นะกุญแจกุญแจกุญแจเอาดิ
ทำไมเราไม่เห็นเจอวะครับ
นี่กุญแจ โต๊ะนะ
พี่เว้นเอาไปเลย
กุญแจอะไรกุญแจขังห้องห้า
ห้องขังใคร
ห้องขังห้า
เอ้ามันไม่อะไรเหรอติ
ยังบ่ได้ไล่ติ
เฮ้ยมันแต่งตัวแควนะ
เอ้ยยังบ่ได้ไล่ไปเขาต้องไปเอาหมูนั่นไปเฮ็ดอย่างก่อนนะ
เออ แต่มันต้องทำให้ทำอะไรอ่ะ
ขอโทษ
พี่เว้นทำได้แล้วทำได้แล้วทำได้แล้วที่ไล่ไล่หมูแล้ว
อะไรอะ
มันคือที่ผมจับอยู่นะ
กระดูกเหรอ
เออ
เนี่ยอันนี้ทางเขาหมดลง
มันให้ผมมาเดี๋ยวผมขอลองกัน
เอ้ยมันมีชั้นใต้ดินด้วย
เอออันนี้กูเห็นแล้วตอนนึงแต่กูยังไม่ลงมา
ลงมา ด้วยด้วย มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนนะ
นี่ตรงหนมันอยู่เรือถึง
มันเป็นอีเกะเหรอวะหรือว่าอะไรวะ
ต้องเข้าไปใกล้มันหน่อย
ผมเคยเข้าไปใกล้มันแล้วผมโดนจับนะอย่าอย่าอย่า
กูนี่แหละโดนไอ้เหี้ย อ้าว what
โอ้ย
the fuck what the fuck what the fuck กูโดน
โดด
ข้าวแม่งเดินขวางทางมันปุ๊บมันแปลงร่างไอ้เหี้ยข้าววิ่งหนีทันกูวิ่งไม่ทันกูตาย
เติมน้ำมันเลย
เอาเติมน้ำมันเลยเหรอ
ต้องเติมน้ำมันต้องเติมน้ำมันด้วย
เอาเติมน้ำมันก่อนนะเติมก่อนเติม
เอาหมูแขวน เนี่ยเอาหมูแขวนแล้วก็เติมน้ำมันแล้วก็กดลงดิ
ทอดกรอบ
ถ้าเข้าไปกดไอ้มันมี
เอ้า
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมาหุ่นนี้ให้
โดนปั่น
อุ้ย เฮีย
สุดตัวไหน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 สุดตัว
โอ้โหอย่างอำมหิต
ตัวอีตัวอีตัว
ไหน
อ้าว
อีตัวอีตัวอี
มึงบ่ได้เอา
เอามึงสุดได้ปะ
first aid มาวะมึงทิ่มไปใส่
เจ็บ
เอากูว่านี่อยู่นี่ไปเลยไปเลยไปเลย
ผมเอาน้ำมันมา อุ้ย
มันอยู่ไหนวะ
เฮ้ยเจียว
มันอยู่ไหนวะ
อยู่หน้าผมเลยจะไปไหนแล้วก็ไม่รู้บ้าไปละ
แล้วมันมุดท่อได้เหรอ
มุดท่อมุดท่อเหรอ
มันมุดท่อได้มุดท่อมุดท่อ
หมูทอดหมูทอดต่อเลยหมูทอดต่อเลย
เฮ้ยมันอยู่ในท่อนะเบ็ด
มันมุดท่อได้นะพี่เว้น
เด็ด ได้ไหมสู
แลนดีดแลนดีดรอเฮียล่ะ
ไปหาหมูไปหาหมูไปหาหมูมีกระดูกอีกไหมวะตรงเนี้ย
กระดูกหายยังไงเหรอ
แลน ไม่รู้อยู่ว่าเจอ
กูไม่ใช่หรอ แต่กูทอดมา
เนี่ยครับอ๋อมันต้องเผาอันนี้ไอเผาไอพีอะ
อะไรนะ
ไอพีโครงกระดูกอะไม่ให้เราเผา
อ๋อต้องฆ่าผีก่อนถึงได้
ใช่ใช่ เอาแล้วกุญแจเมื่อกี้ไปไหนอะนี่กรงสามอะ
เฮ้ย
<laughs>
ข้าหันไปดิหันไปดิมาดูดิ
หมูกับหมู
อ้าว
มันอยู่
มันคือมีอันถังน้ำมันอยู่อันหนึ่งกันวะ
ใช้น้ำมันมาวะน้ำมันก่อน
ขึ้นไปเก็บเอาดูขึ้นไปเก็บเอาดู
มันอยู่ในเสียงใกล้ๆผมเลยอะไอพีอะ
ค่าระวังนะครับ นั่น
โอ้ย
เอาอีกแล้ว
เอ้ามันล้มมึงไปเอาอีกแล้วเหรอ
รอเติมน้ำมันให้นะ ปั่นสดๆโอ้ my god
โอ้ my god หมู พี่เป็นเนื้อหมูดิ
ใครแม่งโลกจิตทำงี้ โว้ย
เฮ้ยยัง
ไปต่อ
ยังไม่ได้แขวนหมูเลยยังไม่ได้แขวนหมูเลยนอก
แขวน
ไม่ใส่
เอ้ยไกลไกลไกล
มันใส่มันกดใส่ตัวไหน
กดดีกดดีกดดีใส่ยังใส่ยัง
ผมใส่ไปแล้ว
ไป
เหลืออีกตัวหนึ่ง
เสียงมันอยู่ใกล้มากเลยเมื่อกี้ที่มันร้อง
อุ้ยอยู่วน วน
ใช่
เอาไปละ
ใส่เลยใส่เลย
โอ้ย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  เติมน้ำมันช้าจังวะ
เว็บ
ไปต่อ
นี่แหละนรกของจริง อี
ใครหัวล้อเมื่อกี้
นี่เป็นเนื้อหมูดิดูเนื้อหมูดิ
ว้าว
โอ้ย
โอ้
ทีเดียวมาไล่กูเฉยเลยไอ้เหี้ย
ลุงฉายมันฉายมันฉายมันฉายฉายฉายวิ่ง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 เฮ้ยใครปิดประตูใครปิดประตู
ใจหมด
เรียบร้อย
ใครโดนอะ
ไอ้เบนซ์เหรอ
บอยมัน ตันทางกูเฮ้ย
โอ้โดนงับหมดเลย
ไอ้
เฮ้ยประตูเปิดไม่ได้
แม่งว่ามาตัดทางกูเซ้ยว่าซั่นน่ะ
อยู่ไหนกันนะ
อยู่กับข้าอยู่กับพี่เบนนะ
มาละ
เนี่ยนะไอ้เบนนะเบนเป็นคามาเบน
พี่เบนข้ามมาคันมา
หลังมึงนะข้างหลังมึงนะ
นี่เหรอวะ
ไปไหนหลัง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 เนี่ย
นี่เหรอ
เออ
ได้เห็นไหม
เอ้ย
ไม่ใช่ต้องลองเดี๋ยวไปก็ได้ จุบได้อยู่จุบได้อยู่
เฮ็ดเดี๋ยวมึงวะ
กูเห็นมันมีไฟสาย มีโครงกระดูกไอ้ตัวโครงกระดูกเต็มเลย
เฮีย
เดี๋ยวเอาโมบายไป มันไวยังอ่ะอยู่หน้าผมเลย
ทำไมเสียงไปผมอะ
ข้าว เราพร้อมสามัคคีกันไหมข้าว
พร้อม มันอยู่ชั้นบนมันอยู่ชั้นบนโอเว่นมันอยู่ชั้นบนมันวิ่งมาแล้วมันมุดท่อมาแล้ว
นี่ยัง
มา
เป็นหมูอะต้องตัดไอ้ต้องตัดข้อ
มาแล้ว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 
มาแล้วมันกระดูก
ไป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 เปิดประตูไปไปไป
ผมใช้ต่อผมใช้ต่อ
โอ้ยโอ้ยเหี้ย
ไอ้ยองเย็นผิดไอ้เหี้ย
เอาแล้วแล้วแล้ว
ผมได้นะผมได้หมูนะ ห้ามให้ข้าวตายอ่ะเฮ้ยเอ้าผมตาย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 
ก็เปิดได้เปิดได้เข้าอันนี้เปิดได้
เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้มันล็อกมันล็อก
อ้าวโอเค
ได้ละ
เอ้าหมูไม่ได้กินที่เว้นเหรอผมน่ากินเล่นไปแล้ว
อย่าง
ผมก็เลยรีบออกไปเลยไอ้เหี้ยมันอยู่หน้าผมเลย
<laughs>
ปั่นแล้วนะ
โอ้ย
โอ้ย วิ่งหนีวิ่งหนีแล้ววิ่งหนีแล้วเดี๋ยวประตูปิดเดี๋ยวประตูปิด
ไอ้ เดี๋ยวมันต้องปิดไปต้องปิดไปเลยไปเลย
เฮ้ยอย่าเปลี่ยนประตูรัวๆดิวะ เพียละไปไงเนี่ยไปมุดท่อมุดท่อเร็ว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 
มันตามท่อได้นะ ระวังนะ
เกิด
ไปตรงนี้ไม่ได้แล้ว โอ้ โห พุ่งมาเลยเลยว่าไอ้เหี้ย
กูไม่ได้ตกใจผีตกใจเสียงพี่เว้นนี่เหี้ย
รีบ
มันอยู่หน้าผมเลย
อยู่ข้างบนนะ
อยู่ข้างบนเลยบนหน้าผมเลย
โอ้
เสียงมัน
อยู่ดิ
แลนแลนแลน
หมูอย่ามาขวาง
ผมตายผมตายผมตาย
อ้าว
ไอ้เหี้ยคนมีตั้งเยอะมึงไม่เห่าเหรอ
อ้าว
มึงหากู
หมูหายเหรอ
เออหมูหาย
โอ้อะไร
เติมน้ำมันให้หน่อยเดี๋ยวคนหนึ่ง
ใครแม่งมาตายอยู่หน้าประตูเฮ้ยแม่งวิ่งออกยากแล้วเนี่ย
โอ้ยเหี้ยเหี้ย มันอยู่มันอยู่มันอยู่ตรงนี้เลย
ห่วยเอ้ย
ไอ้เหี้ย ไปไหนกันแล้ววะ
วิ่งหนีออกมาแล้วกู
ตาผมแล้วไอ้เหี้ยตาผมโดนแล้ว
กูเนี่ยโดนอยู่ใกล้กูเลยนะ
โอ้โอเค
เอาไม่ใช่ว่ะไปหาข้าวไปหาใครไม่รู้อะ
ไม่โดน
หากูมันมาหากูเฮ้ยกูสาววิ่งออกมาเฮ้ย
เขาเป็นวิ่งหนีออกไปคนเดียวผมก็งง ผมเจอกับกายอยู่ในห้อง
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยหมูกู
โอ้ยาแม่ง
ตื่นมาเว้น ตื่นมาช่วยผม
ไม่มีเลยอะ
โอ้ยเฮีย
โอ้ กูไปไงเนี่ย
กูวิ่งกูวิ่งกูวิ่งไอ้เหี้ย
มันอยู่หน้าผมมันอยู่หน้าผมเป็นไรใครก็ไม่รู้อะ
กู
โอ้วิ่งอย่างไวเลยไอ้เหี้ย
ผมอยู่ในท่อ
มันขึ้นไปชั้นสองมันขึ้นไปชั้นสอง
เออน่าจะเอาผมนะ
เข้าคนเดียวอีกแล้วอะ
คุยเอ้ย
ต้อง
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
ไม่มาหาพี่ได้ไหมตรง ไอ้เครื่องปั่นนะ
ผมว่าผมตายว่ะพี่เบน
มันมาหากู ทำไมต้องเป็นกูเฮ้ย ทำไม
โอ้ หมูมันไหนวะ
มีมึงมาหากูอะดอกเงินกูนี่แม่สุดอ่ะ
ผมชุบไปแล้วนะ
ไม่มียาแล้วยาไม่หมดแล้ว
โอ้ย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  โอ้ย
เป็นแหละเป็นแหละเป็น
วิ่ง ไอ้ยี่ทางทันทางทัน ผม
แบบรอยกูเว้น
ไหนกูดูดิดูสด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  อือหือ
อร่อย
พี่เวนจะผมอะเหลือเอาอะใครวะ
กดอะไร drop นะ
พี่เวนเดี๋ยวกดดีกดดี
เข้าไปหายามัน drop ตรงไหน
ไม่
ให้ข้าวคันแบบ
ชั้นล่างชั้นล่างชั้นล่าง เฮ้ย
ผมไปไม่โอ๊ยเอ้าผมโดนหมูตาย
What
ผมโดนอะไรเนี่ย
มาเข้ามาแล้วมาเข้ามาแล้วเฮีย
โอ้โหมึงเร็วมาก
ยายอยู่ชั้นใต้ดินน่ะ
เออว่ะยานี้เฮ้ยยาห้องนี้ก็มียาห้องนี้ก็มีพี่เป็น
ชั้นใต้ดิน อ๋อห้องเย็นล็อกแหละ
มาอยู่ชั้นใต้ดินแล้วอยู่ไหนยาไหน ได้ยาแล้วได้ยาแล้ว
โอเว่นเหลือแค่โอเว่นคนเดียว
มาได้ไหมมาได้ไหมมาได้ไหมห้องใต้ดินห้องใต้ดินห้องใต้ดิน
ไหนพี่เป็นอยู่ไหนอะ พี่เป็นอยู่ไหน ไม่มีทางไหนวะเอาห้องแช่แข็งขังแล้ว ตรงไหนพี่เป็นตรงกรงหมูเหรอ
เดี๋ยวนะ
โอเว่นเราอยู่ด้วยกันก่อนนะอุ้ยเหี้ย
ว้า ว
มันอยู่ข้างบนนะเว้ย
เฮ้ยยี่วันกูมีหยา ครับ
อืมตรงผมก็มีอะ ไม่ไปหาใครอะพี่เว้น
มันตามผมมันตามผมมันตามผม
ฮะ เอาเหี้ยละ
อ๋อผมตาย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 ละ
ข้าวโดนหมูตายข้าวข้างหลังมึงอะ
ไม่มีแฝงแล้วมันตามกูมาแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> โคตรไวเลยไหนพี่เว้นไปไหนอะ
เอาน็อกหมดเลยเหรอบ้าน
เออแล้วให้พี่เว้นอะ
เหลือไว้คนเดียวอะ
ผ่านไปเอ้ยไอ้ข้าวอยู่นะเห็นไหม ข้าวมันมียาปะไม่มี
ไม่มี
กาย
โอ้มาข้างหน้าผมเลย
วิ่งแล้วกู
วิ่งไม่ได้วิ่งไม่ได้
หืม โอ้มันวิ่งมาหากูเฮ้ยมึงเป็นอะไรกับกูมากวะเนี่ย
หายละกูโดนแน่เลยอะ ถ้าอยู่ใกล้ผมบ้าง
ไม่ ฮ่า
พี่เป็นอยู่เฉย
สองไอ้ก้าสองไอ้ก้า
เผานั่นน่ะ
สวย เบนตายเหรอเบน
แต่งผมหมดแล้วอะ
เออเว้ยบ่ห่างเรื่องเอาตายจะกูโคตรไว
ไอ้กระดูกเมื่อกี้ผมเอามาไหนวะ
ไอ้กระดูก
เออนะผมเอามานอนนะ
มันเหลืออีกสองตัวเอง
เนี่ยหมูพี่หมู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 
ไหน
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ไปไหนข้างหลังข้างหลังข้างหลังทางเดิมทางเดิม
กูหันไปไหนวะเนี่ย
ตรงนี้ ตรงนี้ที่ไม่
What <laughs>
เนี่ยหมูหมูเลยไอ้ข้าวอย่าไปไล่มาครับ
เอ อ
มาแล้วมาแล้วดมล่อให้ดมแล้วผมแทงให้ผมแทงให้ เล่นมันนะเล่นมันนะ
ได้แล้วได้หมูแล้ว
แขวนแขวน
แทงให้เว้นแทงให้เว้นแทงให้เว้น ให้เว้นไว้วางอ่ะ
เบนนี่ใส่เบน ว้าว
โอ้ยโอ้ยเยอะเยอะ
อ่านี่
ผมโดนผมโดนผมโดนไปเลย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 
งานเฮีย
แขวน
ไปเลยไปเลย เอาหมูไปแขวนมัน
โอ้ถึงหน่อยหนึ่งกันแล้วเนาะโคตรไว
เฮ้
เจ็ดตัวอยู่เลย
ยเฮ้ย
โอ้ย เยอะ
แปดเก้าแล้วปะตอนนั้นมีสองแล้วนะถ้าจำไม่ผิด
ในห้องเชือดมีหมูหนึ่งตัว
มันมาหาพี่แน่นอนแล้วพี่ปะ นั่น
เออ
ไม่ตายหรอ
ไกลละไกลละ ไกลตายละ
ไหน
แบบมันยากเหมือนกัน
โอ้โหรอดตายเฮ้ยเอ้ยขอบคุณมาก
เฮ้ย อ๋อมีคนไม่ได้ชุบเนอะ
เบนไถใส่ ยายใส่เบน
มันอยู่แถวผมอะ ไอ้เหี้ย
แม่มเงยเอาข้าวเจอยาแล้วเหรอ
ตื่นมา
<laughs> ตื่นมารับแทงให้
มันอยู่ข้างล่างอะมันอยู่ชั้นล่างอะผีมันอยู่ชั้นล่างอะ ผมเจอกระดูกอันหนึ่งอะแต่
ไหน ข้าวหลัง
เนี่ยพี่นี่พี่อยู่ห้องหมูเลย
กูโดน
แค่ยาหมดโลกแล้วพี่
ไอ้เหี้ย
อย่ามากัดกูอีดอก
โอ้ยสั่น ข้าวมันเอาไปหามึง
ใครก็ไม่รู้ใครก็ไม่รู้ โอ้มันอยู่หน้าผมชิบหายละ
เจ็บไหม เจ็บมากเลยกระแทกเลยข้าว
ตายละ ตายกูตายกูตาย
<laughs> โดดเดี่ยวเดียวดาย
โอ้เหี้ยโดนหมูตอก
โดนหมูเล็กเนี่ย
อ้าว
โดนโดนหมูเล็กต่อเนี่ย เนี่ยยาห้องเดิมเลยนะ
โอ้ มาเราเอายาก่อนทีนี้แม่งยาแม่งสำคัญสุดละอุ้ย เหี้ยอะไรวะ
ยามันน้อย